กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่กับผมนะเอาข่าวสารดีๆ gameplay มาฝากนะฮะสำหรับเกม Outerplane นะฮะอันนี้เป็น gameplay ที่เราเล่นไว้ซี
แล้วนะ
พีที นะ
เพจ
ก็เกม Outerplane นะฮะประกาศอย่างเป็นทางการแล้วมาเมษายนนี้แน่นอนนะฮะแต่ยังไม่ทราบว่าวันไหนนะครับผม
ผมเล่นก็ ที่ผมจะเล่นกัน
อ่าก่อนไปดู gameplay นะฮะ
บอกก่อน
ใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยไม่มีการ refund นะฮะรวดเร็วทันใจท่านก็
เรื่อย ก็
โอท็อปอัพนะฮะยิ่งเติมยิ่งถูกนะฮะ
ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาเติม ไป
ก็ล่าสุดกระแสก็จะเป็น Summoners War Chronicle นะครับผมเติมแพ็คกาชาเปิดตัวละคร limited เนาะ
เติมเกมเติมถูกเติมปลอดภัยต้องโอท็อปเท่านั้นนะ มีทุกเกมถ้าเลื่อนสรรนะตัวไทยใหญ่ๆมีหมด
อ่าการันตีตู้ rate ก็
เติม ราย
ยิ่งเติมยิ่งถูกนะแพ็คใหญ่ สามพันเจ็ดร้อย ลดไปเหลืออ่าลดไป เก้าร้อยห้าสิบบาทเลยนะ
ก็ทักไปที่หลังช่อง
อ่าทักไปได้เลยครับ จะมีแอดมินคอยบริการนะฮะเวลาบอก
ก็ Summoners War Chronicle
อ่าเวลาเติมบอกพี่เขาด้วยว่าพี่ผมต้องการเติมแพ็คเด้งด้วยอะไรเงี้ยอ่าพี่เขาจะ
ก็แพ็คให้พี่เขา
รีบเติมให้เนาะเพราะเวลามันจำกัดอะไรเงี้ยนะฮะ
มีลง
ก็ติดต่อได้ที่เพจนะครับ
อะไรเงี้ยก็ประมาณ
อ่าลิงก์ปักหมุดให้แล้วอยู่ใต้ description แล้วก็ เกมใหญ่ๆใน store ไทยมีหมดเติมได้ทุกเกมนะฮะนิเกะรายเดือนที่เกนชิน ที โอ เอฟ
นี้ละกัน
อาร์ วี นะหรือว่าเป็นท่องเว็บของเราก็ได้นะ
ร้านเติม
ดูว่ามีโปรโมชั่นอะไรแต่ละเดือนมีแพ็ค มีอะไรมีกิจกรรมอะไรแจกหน้าเพจได้หมดนะครับผมเนาะ
ดูนี้ ผู้พัฒนา
ไงฝากร้านเติมเกมโอท็อปอัพด้วยนะครับผม ส่วนเกมนี้นะฮะเป็นผู้พัฒนาของ Epic Seven ใครเคยเล่น Epic Seven มาก็ สบายแล้วก็ชิวๆอะนะฮะ
ทำไมเล่นด้วย
แต่ว่าที่จะเปิดเมษายนนี้อาจจะเป็น soft launch นะครับผม
บอกได้เลยว่าเกม
อ่าเปิดแค่สองประเทศคือสิงคโปร์ฟิลิปปินส์ไทยก็น่าจะรอ แต่เวลาเปิด soft launch ผมแนะนำนะว่ามันเป็น global ถ้ามี global global เดียวนะ
ครับ
ผมแนะนำให้เล่นไปเลยตั้งแต่ soft launch เพราะว่าเวลาเปิด
ดู
อ่าเปิดไทยด้วย ถ้ามี store เดียวนะเราสามารถใช้ ไอ ดี เดิมได้ เหมือนอ่าชาออตอ่า
ร้านแจกจริงๆนะ
ใช่ไหม ชาออตอีว่าเลยนะ อืมถ้าเป็น soft launch
ว่ามันทดสอบสองรอบแล้วเขาทดสอบ
มีอ่าไม่มีไม่มีเซิร์ฟนะ
แล้ว
เป็น soft launch global อย่างเดียวอย่างเงี้ยเล่นไว้
รอบ แล้ว น้องคิตตี้รอ
พอถึงมันเข้ามาเราจะไปได้ไกลเหมือนฮิวแกนอินุทิวนั่นแหละครับผม
อีกที่เล่นแล้วก็ชอบไปโดย
เข้า store ไทยมาก็
แต่ว่าเล่นตามเขาไม่ทัน
สบายแล้วคนที่เล่น
พอเล่นหลังขึ้นมา
ถ้ามันไม่ทำเซิร์ฟแยกนะ
ใหม่เลยนะ
อืมพยายามเล่นไว้เชื่อผมนี่นะฮะ
อีกที่เล่นใช่ไหมก็
อ่าเดี๋ยวทิ้งสักเพจ
ได้เข้าใจ
ไว้ด้วยนะฮะไว้ติดตามเนาะข่าวสาร แล้วก็อย่าลืมนะสิงคโปร์มาฟิลิปปินส์มุดบี
ตัวเกมไม่โคตรเท่เลย
เผื่อน่าจะมุด วี พี เอ็น นะไม่ยาก
มันมีใครเท่ไปกว่านี้
ลิงก์เอ พี เค ยังไม่โผล่นะถึงวันจริงน่าจะโผล่นะก็ถ้าคาดเดาก็ผมว่าน่าจะต้นต้นเมษา เพราะตอนนี้ทั้งเดือนเนี่ยเขาทุกเกมเลยหลีกอ่าหลีกให้กับ Summoners War หมดเลยเนาะ เออต้นเมษาจะมีเกมเล่นเยอะมาก เกมนี้ก็เป็นหนึ่งในเกมที่ผมจับตามองนะฮะ เออพยายามจะ stream เลยแหละครับ เป็นเกมหลักด้วยนะเพราะมันเป็น turn-based
ใครไม่เคยทดสอบใครที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องเกม
ตรงสเปคนะฮะ ใช้สกง skill มี cutscene ที่สวยงามนะตัวละคร
เนี่ยมันจะมาแล้ว
สวยจัดบอสตัวใหญ่นะฮะเหมือน
ได้
Epic Seven ร่างพัฒนา
นิดนึงไหม
อ่า
ผม
คุณภาพกราฟิกนะฮะ
ควร ถ้าเป็นความคิดเห็นผมผมว่าควรที่จะลบนะแล้วก็เล่นเกม
อลังการมากผมบอกเลยเกมนี้ ผมก็คิตตี้นะฮะ
ไม่เคยร่วงเลย
เฝ้ารอคอยอย่างยาวนาน ซี พี ที สองรอบแล้วเนี่ย
จาก ราชา Turn-based
มันจะต้องเปิดได้แล้วครับผม
ถ้าบอกว่ายอดเยี่ยมนี่คือต้องแล้วแหละ
อ่ามันเตรียมเตรียมการไปเยอะแล้ว
คน
ใช่ไหม
สนุกสนานมาก
ก็มีโอ้โห Adventure Challenge Story Arena นะฮะเปิดตัวละคร Guild War มีหมดนะครับผมใน
มันแรงมันเยอะ บอกคอนขึ้นแบบกำลังพอดีนะ
เออ แล้วก็เสียงพากย์ด้วยตัวละครดีจัดนะฮะ
ก็ Summoner War ก็หักโหมวันแรกๆช่วงแรกๆโดดด่าน
บอกเลยน้ำลายไหลสำหรับ
ก็มาเก็บ
ราชา turn-based อย่างพวกเรานะฮะ
หาของตัวหลักหาของหา rune ให้กับ
ไม่มีภาษาไทยนะครับผมยังไม่มี ไม่ยากครับภาษาอังกฤษก็มาเถอะนะฮะ
อืม หลายทีต้องอดทนนะ Summoner Chronicle เหมือนภาคหลักนะ
ชิวๆ เผลอๆมันกว่าไอ้สตงไคเออ สตาร์เรียวอีกนะ
ฉากที่ผมชอบมากโคตรอลังการ
ฮงไคสตาร์เรียวเนาะอันนั้นก็ทำ tier ไว้เรียบร้อยแล้ว
ผมบอกเลยว่า
คิตตี้หา tier เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเกมนี้ ถ้าไม่มี tier เราก็ต้องช่วยกันนะฮะตัวไหนเก่งตัวไหนเจ๋งนะฮะ
ไม่ได้ขายภาพ ซี วี ที ธรรมดา
ตอนเล่น ซี พี ที เรายังเล่นไม่เยอะนะเพราะว่ามันเป็น ซี พี ที เนาะไม่อยากเล่นยาวมาก
บอกได้
แต่ที่รู้ตัวแจกนี่มันก็ฮิวแล้วเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะ
การเล่นก็เหมือนกันแต่ว่าผมบอกเลยกราฟิกมันจะคุ้มกว่า
ไอตัวพระเอกหลักเราเนี่ยก็ใช้ย่อยนะนี่มันจะมีฮิวเห็นไหม
ผมชอบเลยนะไอ้เกมที่มี skill skill เนี่ย
เออเดี๋ยวเราก็เปิดกระชาได้
เรื่อง
กระชาเกมไหนไม่กลัวกลัวเกมเกมเดียวอะ <laughs> Summoner War Chronicle นี่คือแบบ ที่สุดแล้วอะ แต่ก่อนผมยอมอ่า
ถ้าเปิดจริงแจกแบบ
One Punch Man เนาะ อันนี้คือที่สุดแล้วนะฮะ
ถ้าแจกได้สิบใบแบบเลือกเลือกตัวละคร
หนึ่งในใต้ล่า ดีว่ามันมีการันตีฮะ
อย่างเงี้ย
ไอ้ตู้การันตีมันไอ้สองร้อยเนี่ยยิง
เดี๋ยวเกมนี้ฮะถ้าเข้าไป
ยิงแม่งไม่ออกเลยเลยนะฮะ
เติมได้ก็จะมา
สองร้อยออก
ก็น่าจะเติม
ตอนนั้นสี่ดาวตู้เคียวสามตัว
กับคนที่เติมได้นะเติมของ
น้ำตาไม่ไหลให้มันลูบไป
แจกได้ ผมให้รอคิตตี้รอจนป่วย
เกมนี้มันไม่ได้ก๊อป
มา
Epic Seven นะครับมันเป็นผู้พัฒนาเดียวกันนะครับ
เกิดทดสอบอีโก้ แล้วนะฮะ
บางคนไม่รู้นะครับผม
ใกล้มาแล้วนะหลายๆเพจ
นะครับผม
ข่าวมา
ทีมงานนะฮะจากผู้พัฒนา
มาเดือนนี้
Epic Seven
แต่ไม่อยากให้มันมาเดือนนี้อยากให้มันมาเดือนหน้า
นะจ๊ะ มันไม่ใช่เกมก๊อปปี้
เดือนนี้ Summoner War
นะครับผม
มันน่าจะกินเวลาชีวิตเราเยอะอยู่
ทำให้มันดีขึ้นนะในร่างของเวอร์ชันนี้นะฮะ
เจอกันครับ Summoner War
เหมือนเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้เล่นอันนี้ไอ้ รีเมคของเอ่อ
ยาวจน
Seven Knights ภาคแรกเนาะ เออผมรอติดตามข่าวอยู่
ตาบอดไปข้าง
แต่ไอเกมเนี่ยผมติดตามกันนานมากนะฮะเมื่อไหร่มันจะเปิดจริงสักทีนะรอมัน
บอกได้
ตั้งแต่ซี พี ที รอบแรกก็หายจ่อมมาเลย ซี พี ที รอบสองมาอีก
แจก
ไม่หายแล้วครับมาแล้วครับผมตอนแรกจะมาผมนึกว่ามาเดือนมีนาไม่มาว่ะ
ไป
ผมว่าเอ้ยสงสัยเมษาจริง
กราฟิกอะไรที่
หวังว่าคงไม่เลื่อนนะ แต่ว่าผมกะว่าแม่งน่าจะมาต้นต้นเมษานะ
มาดูไหน
คงไม่ปลายหรอก
มาฉากนี้ที่ไม่
คงจะต้นต้นเมษาเลย
มีแจก
ต้นเมษาจะมีเกมเยอะอยู่นะ
ไม่
ช่วงนี้ก็เงียบ
บอกให้
เพราะว่าเขาไม่มีใครอยากแข่งกับ Summoner War Chronicle น่าจะไม่มีเกมใหม่ส่งท้ายมีนาคมด้วย พอวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว ก็จะเป็นก็เกมอื่นนะฮะ เมษาก็จะเป็นซิล ซิลเอ็มด้วย ประมาณนั้น
เนี่ยมีทั้งฮิวแล้วก็มีทั้งฮิวแล้วกลางโล่ด้วย
ก็หลายเกมอยู่นะฮะ
เป็นตัวแจกที่ดีนะตัวผู้หญิง
ก็มาดู gameplay ก่อนสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นเนาะ
แล้วก็หาอีกประมาณสักสอง
ผมชอบนะเกมเนี้ยภาพสวย
สามตัวมีตัวฟาร์ม
ตอนแรกผมเห็นร้องว้าวเลยอะ แต่มันเป็นแนวแบบเนี้ย
ตอน ซี พี ที ผมก็ไม่ได้เล่นยาวมากนะ
เขาเรียกอะไรวะไซ
สตรีมเกมอื่น
แนวแนวแนวแบบ side scrolling เหรอ
โล่ตัวนี้
ถ้าเป็นแนวเฉียงเนี่ยโอเคเลย
น่าสนใจเลย ฮิวกลาง
ดูนะแนวไหนก็ได้เล่นได้หมดเลย ก็มีสกง skill ครับหลาย skill เห็นไหม ยังไม่ปลดขวามืออีกนะ
ดูตัวนี้ดีกว่า
เออ
นี่
มีอะไรอีกเยอะตอนนั้นที่เล่นเนี่ยมันมีอะไรให้อัพอีกเยอะ
ชอบตรงไหนรู้ไหมชอบตรงไอ้ตัวเล็กๆปีศาจตอนแรกผมนึกว่าแจกมามันลงไม่ได้นะ
เห็นแล้วก็น้ำลายไหล อยากเล่นมาก ทุกวันนี้
ลงได้นะเขาดูนะ
วิ่ง Summoner War จนไม่เหลืออะไรแล้ว
ไอ้ตัวเล็กๆมันยิงได้ยิงอยู่
วิ่ง quest จนเหนื่อยมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้อัปเดตใหญ่ เนี่ยดู ตัวหนังสือมันซ้อนกันขออภัยด้วยเนาะ เนี่ยผมชอบนะ เราได้น้องตัวขี่ขี่ไม้กวาดด้วยอะ ผมไม่ได้ชอบไอ้น้องตัวขี่ไม้กวาดหรอกผมชอบไอ้มังกรหรือแมวมันนะ
แมวดำๆไหมตอนแรกผมนึกว่าเอ้ยแมวดำๆคงจะเป็น
โทษด้วยนะเสียงซ้อนนี่หว่าเพิ่งเห็นว่ะ เออ โทษทีโทษทีเสียงมันซ้อน ไม่ได้ปิดเสียงด้วย โหนั่งแพร่มตั้งนานเนี่ย ด่าผมตายห่าแล้วเนี่ย โทษทีนะครับผมเสียงซ้อน ลืมปิดเสียง งองแงงผมนึกว่าเสียงใครมันงองแงงงองแงงอยู่อะ ไอผมนึกว่าได้ยินเสียงสะท้อนของผมเองที่ไหนไม่ใช่ฮะ ลืมปิดเสียง เสียงซ้อนพี่น้องเอ้ย เนี่ยไอตัวแจกมันไม่ธรรมดานะมัน กางโล่ให้ แล้วไอตัวแม่มดขี่ไม้กวาดน่ารักมีตัวไอแมว เนี่ยดูดิ แค่นี้เราก็สบายแล้วมีโล่ทั้งมีฮิวนะฮะเบื้องต้นเล่นแต่ไม่รู้เปิดจริงมันจะยังไงนะ เออแต่ตอน ซี พี ที มีมีตัวแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะ ใช้ได้หมด อันนี้น่าจะเป็นบอสของมันนะ ไม่รู้ว่าเพจมันเปลี่ยนละเปลี่ยนได้หรือเปล่าเนาะไม่ได้เล่นยาว เนี่ยไอตัวแมวเนี่ย แมวมีปีกมังกรมีเขาเนี่ย เนี่ยน่ารักตรงนี้เลย อยากได้อยากได้ ก็เป็น gameplay นะครับ ที่เอามาให้ดูเผื่อ เพื่อนๆเตรียมพร้อมนะ ใครที่มี ROM ไม่พอนะมีหลายเกมก็ เคลียร์เกมอื่นไว้รอด้วยนะ เพราะว่าเกมนี้มัน ผมบอกเลยว่ามันน่าเล่นสนุกมากนะ เตรียมตัวมาเล่นกับผมได้นะผม stream น่าจะยาวเลยแต่เกมนี้เพราะว่า ชอบมากนะอีกเกมนึงก็ คงใครจะตาเรื่องไม่รู้จะยังไงนะฮะ ยี่สิบเจ็ดเมษาแต่ก็เล่นแหละแต่ว่าดูก่อนมันสนุกขนาดไหน ก็ประมาณนี้แหละครับถ้าไม่ตรงไม่ตายก็นี่ฮะสุดสวยเลยแหละ สไตล์ Epic Seven นะฮะ ตัดสินใจเอาแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยฝากร้านวัตท็อปอัพด้วยเราด้วยนะฮะเจอกันใหม่สวัสดีครับผม